Seed Interview.
เย้สวัสดีฮะคุณผู้ฟังชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM และพันใหม่คนวัยมันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอตบมืออีกครั้งหนึ่งดีกว่า ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยนะครับเนื่องจากว่ามีศิลปินสุดฮอตของเรานะฮะมาที่คลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ของเรานะครับ ขอต้อนรับเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสวัสดีคุณเต๋า เอฟ แปดเด้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณอ้นนะฮะ
สวัสดีครับ คุณเต๋าเศรษฐพงษ์เศรษฐพงษ์นั่นเอง
เศรษฐพงศ์ครับเศรษฐพงศ์
เออ ไปกันใหญ่แล้วนะฮะอ่ะวันนี้ก่อนอื่นเลยดีกว่านะฮะอยากให้คุณเต๋ามาทักทายชาว
ครับ
Seed ก่อนดีกว่าครับอ่ะ
ก็สวัสดีนะครับชาว Seed นะฮะเมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันนะครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับก็ผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับหนุ่มจากบ้าน
อืม
AF8 ครับ
นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามก็น่าจะรู้แหละ
ว่า
เออ
เราสองคนเป็นเพื่อนกันนะฮะเพื่อนสนิทกันมากเลย
เออนึกว่าจะบอกว่าอะไร <laughs> นะฮะ อ่ะ วันนี้ดีกว่ามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะครับ
ครับ
มีเพลงที่ชื่อว่าอะไรครับผม
เพลงซิงเกิลใหม่นะครับเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกนะฮะชื่อเพลงว่าอยากจะมาไหมนะครับ
อืม อ่านะครับ
หรือชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Believe Me นั่นเองครับ
Believe me นะครับ อ่ะ อยากจะถามถึงเรื่องของชื่อเพลงดีกว่า
ครับ
อยากจะมาไหมมันแปลว่ายังไงฮะ
ก็เป็นคำเชิญชวนครับว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆคนหรือว่าแฟนๆชาว
เออเออ
Seed ทุกคนหรือว่าแฟนคลับหรือว่าแฟนที่แบบยังไม่เคยรู้จักเต๋ามาก่อนเนี่ยมาฟังเพลงของผมว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะว่าเป็นเพลงแนวแบบสดใสความรักสดใสสดใสแล้วมีเป็นเพลงแบบ
ครับ อ่า เออ
medium pop
อ่า
นะซึ่งมี sound แบบว่าอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาด้วย
อ่า มันอารมณ์เชิญชวนว่าอยากจะมากับเต๋าไหม
อ่า ใช่ครับผม
อ่า นะครับ พูดถึงเพลงนี้นะฮะ อยากจะพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องดนตรีไปละ
อ่า
นะฮะ ดนตรีจะเป็นแนวไหนครับ ที่จะเน้นเข้มข้นมากขึ้นเลย
ก็เป็นแนวพ็อปนะครับเป็นแนวพ็อปแล้วก็มีโครงสร้างเป็นแบบร็อก
พ็อป ร็อกด้วย
ซึ่งดูให้แข็งแรงขึ้น
อ่า
แล้วก็มี sound อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาด้วยครับซึ่งโปรดิวเซอร์นี่ก็ได้ครูเต๋า
ครับผม อ่า
พลดอนนะมาเป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนควบคุมห้องอัดให้ด้วยครับ
ครับ ครับผม อ่ะ ทุกครั้งนะฮะ เราจะรู้อยู่แล้วว่า signature ของเต๋าเนี่ย
อ่า
คือการเต้น
การเต้น
เต้นจริงๆนะฮะ อย่างซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็จะโชว์มันจะมีการเต้นที่ชัดเจนเลย
ครับ อ่าใช่ฮะ
คือช่วงล่าง
ช่วงล่าง
หนักแน่นมาก
สะบัดสะโพกโยกย้าย
<laughs> นะฮะ มาถึงช่วงนี้ดีกว่าขายของเลยว่าทีเด็ดของเพลงนี้คืออะไรครับ
ครับ ก็ขายของก็มีท่าเต้นแน่นอนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะเราก็มีโอกาสได้
อ่าไม่ทิ้งคอนเซปต์เลย
เรียนร้องเพลงเพิ่มขึ้น
ครับ
เรียนเต้นด้วย
ครับผม
แล้วก็สำหรับซิงเกิลใหม่เลยก็จะมีท่าเต้นในท่อนฮุกครับให้ฟังแล้วก็จะมี
อืม ครับ
ช่วงโซโล่ด้วยอ่าจะมีเต้นมีท่าเต้นให้คนดูคนคนผู้ฟังเนี่ยได้ติดตามกัน
อ่า นะฮะน่าสนใจทีเดียวแต่ว่าคนอาจจะยังไม่เห็นท่าเต้นแอบไว้อุบดูใน
น่าสนใจครับ อ่า
เอ็ม วี
ใน เอ็ม วีใช่นะฮะถ้าใน
อ่า
เอ็ม วี เนี่ยจะได้เห็นท่าเต้นแน่นอน
ครับผม
ซึ่งจะปล่อยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ
อ่าอดใจลุ้นกันไปก่อนว่าเต้นจะเต้นยังไง
ขอฟังขอให้ฟังเพลงไปก่อนฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อน
<laughs> อ่าฟังเพลงไปก่อน แล้วลองไปคิดท่าเต้นกันเอง
อ่าใช่ว่าจะออกมาเป็นแนวไหนเออ
นะฮะแล้ว เออแล้วเดี๋ยวมาดูวันที่หนึ่งนะฮะว่ามันจะตรงกันหรือเปล่าเออน่าสนใจทีเดียวนะฮะอ่าพูดถึงบรรยากาศดีกว่านะฮะตอนอัดเพลง
ครับ ใช่ <laughs> ครับ
นะครับบรรยากาศเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตอนอัดเพลงเนี่ยเราเข้าห้องอัดประมาณสามครั้งครับสามวันเลยทีเดียวก็คือ
อืม
วันแรกเนี่ยก็ไปแบบว่า เช็คคีย์เช็คเสียงว่าจะแบบโอเคประมาณไหนอะไรไงแล้วก็มีเข้าห้องอัดวันวันแรกซึ่งเป็นอัดเป็น
ครับ อืม
demo ก่อนแล้วก็
ครับ
วันที่สองแล้วก็เข้าไปอัดอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ดีไซน์การร้องคุณเต๋าก็ ก็ช่วงนั้น ช่วงนั้นติดเรียนติดอะไรด้วยแล้วก็น้ำท่วมด้วยตอนนั้น
อืม เออใช่ตรงนั้นแหละ
ตรงบ้านคุณเต๋าที่น้ำแบบว่าท่วมต้องแบบลุยน้ำลุยฝนไปเลยอะไรเงี้ยก็คือ
<laughs> ฮะ อ่า
เสร็จทีก็เที่ยงคืนหกทุ่มแล้วส่วนใหญ่จะได้เข้าห้องอัดช่วงเวลากลางคืน
ครับอืม
ครับผมก็แบบว่าลุยทำเต็มที่
อืม
แล้วก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยก็คือเรามีเต๋าเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้น
อ่า
จนถึงจบเลย
ก็คือมีส่วนร่วมในการ
ในการประชุมในการแบบว่าอยากต้องการเนื้อหาแบบไหนอะไรยังไงแนวเพลงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ๋อส่วนร่วมในการ produce เพลงทั้งหมดเลยนะครับพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงดีกว่า
ครับผม อ่า
ท่อนไหนร้องยากสุดฮะ ช่วงไหนเอ่ย
ก็จะมีท่อนไหนร้องยากสุดละฮะ
จะเป็นช่วงไหนช่วงฮุกหรือเปล่า
ก็จะเป็นช่วงฮุกครับเพราะว่า
อ่า
จะ เสียงจะสูงหน่อย
ครับ
อ่าซึ่ง top note เนี่ยก็สูงเอาการเหมือนกันนะซึ่งช่วงฮุกแรกเนี่ยฮุกสองเนี่ยเราจะเป็นแบบ
เออ
mix เสียงใช้เสียง mix
ครับ
แต่พอฮุกสุดท้ายเนี่ยเราจะร้องเต็มเสียงเลยให้แบบว่าดูแบบแข็งแรงเพราะว่าโครงสร้างเราเป็นร็อกอะไรเงี้ยเราก็ร้องแบบว่าให้แตกต่างกันออกไป
ร้องเต็มเลย ครับ อ่า ครับผม
ซึ่งก็จะ ที่จริงยากหมดนะครับเพราะว่าท่อนตั้งแต่ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยเราต้องสื่ออารมณ์แล้วว่าแบบว่า
อืมอืม
ตาตามองตาเวลาเธอมองฉันนั้นอะไรเงี้ยใจสั่นๆตึกตักเหมือนฉันเนี่ยมันจะมีเสียงแบบกระเสาอะไรอย่างเงี้ยมาให้ด้วย
เออ ไอ้ยะ มันจะดูมันจะมี อ๋อ เสียงมันจะดูเซ็กซี่ด้วยนะฮะ
อ่าให้คนฟังแบบฟังแล้วยิ้มเคลิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เออนะครับแหมตอนนี้คงกำลังยิ้มกันหลายคนแล้วแหละนะฮะ
ครับ อ่าอยากจะมาหรือเปล่า
อยากจะมาแล้วด้วย <laughs> นะฮะเอาพูดถึงเพลงดีกว่า ตอนนี้เหมือนเราก็เริ่มปล่อยเป็นซิงเกิลแล้ว
<laughs> ครับ
มีวางแผนถึงอัลบั้มเต็มไหมครับ
ก็เราก็โฟกัสเรื่องซิงเกิลนี้ก่อนนะครับผมซึ่งว่า
อืมอืม
feedback เป็นยังไงอะไรยังไงครับส่วนซิงเกิลต่อไปเนี่ยก็อยู่ที่ทางผู้ใหญ่ด้วยครับ
ครับ ครับผม
ว่าตอนนี้เราก็เต็มที่กับนี่แหละฮะอยากจะมาไหมก่อนนี่ฮะ
เออก็เรียกว่าทำงานทีละชิ้นออกมาให้เต็มที่
ใช่ครับ
นะครับ ยังไงแฟนๆก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับ เห็นผลงานอื่นเยอะแยะมากมายเลย ทั้งเพลงทั้งซีรีส์
อ่า
แล้วก็จะมีเห็นบอกว่าเป็นละครเวทีด้วย
<laughs> ใช่ครับผมแล้วก็ภาพยนตร์
นะฮะ ภาพยนตร์ด้วย
วันที่ห้าธันวานี่เข้าโรงแล้วฮะ
ครับ อ่า นะฮะติดตามได้เลยแล้วกันนะครับ
ครับผม ติดตามได้ครับละครเวทีก็เป็นเกี่ยวกับสุนทราภรณ์
สุนทรภรณ์
อ่า The Musical
มีเต้นมีโชว์พลังเสียงด้วย
แน่นอนแน่นอนครับผมใครถ้าใครชอบเพลงสุนทราภรณ์ก็ไปติดตามได้
นะฮะ แน่นอนเลย ครับ
น่าจะแสดงช่วงมกราปีหน้าครับ
อืม อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงว่าได้มีการเอ่อมีโอกาสในการทำงานหลายอย่างแล้วนะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าชอบหรือว่าความรู้สึกยากของงานแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบนะครับ แล้วก็ความยากแต่ละงานแต่ละชิ้นงานเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป
อืม
ซึ่งการแสดงก็แตกต่างกันออกไป
อืม
การร้องเพลงก็แตกต่างกัน ซึ่งเราก็แบบว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสได้ทำทุกอย่าง
อ่า ครับ
ซึ่งเราก็ได้สามารถเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนั้นมาพัฒนาตัวเองให้แบบว่ามีศักยภาพที่แข็งแรงขึ้น
อ่าโอ้โหให้ตายเถอะ
อ่า เหลือแต่ดีเจ
ถ้านายจะหล่อขนาดนี้
เหลือเหลือแต่ดีเจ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 
<laughs> เหลือแต่ดีเจนะอ่าเหลือแต่ดีเจ อ่าพี่ตุ้ยครับ
พิธีกร
พี่ตุ้ยฮะ พี่ตุ้ยได้ยินอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> เออเหลือแต่ดีเจนะฮะ
เหมือนพี่อ้นไงฮะพี่อ้นนี
เออ นะฮะ
่
อ่ะ พูดถึงนี้ดีกว่าสำหรับช่องทางที่จะให้แฟนๆติดต่อเต๋าบ้างฮะ
ครับ
มีตรงไหนบ้างเอ่ย
อ่าถ้าตอนนี้ก็เป็น Twitter เลยครับ Twitter กับ
ครับ
Instagram ซึ่งซึ่งใช้ชื่อเดียวกัน
อืม
นะก็คือเต๋าเพียงพอสะกด
เต๋าเพียงพอ
T A O นะครับ
ครับ
P H I A N G P H O R
อ่านะฮะ
นะครับผมเต๋าเพียงพอนะครับก็ชื่อเหมือนกันครับทั้ง Twitter แล้วก็ Instagram ส่วน Facebook ก็ slash af channel เลย
อ่า โอเค
ครับ
ก็ถึงตรงเลยนะครับถ้าเกิดอยากจะมาดาวน์โหลดเพลง
ตรงเลยฮะ ดาวน์โหลดเพลงนะครับก็
ครับผม
ถ้าใครใช้ซิม True Move นะครับก็กด สอง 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 กดโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลย
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ
อ่าง่ายๆเลยนะฮะคุณก็จะ
นี่ ดาวน์โหลดกันได้เยอะนะฮะ
ไปถึงตัวเต๋าเลย
ครับผม
นะครับ ตามคำเชิญเลยฮะ ว่าอยากจะมาหรือเปล่า
นะแน่นอนแล้วก็นี่อีกช่องทางหนึ่งทาง Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
นะครับ อืมอืม
เอฟ เอ็ม
อ่า
นี่เอง
ขอกันมาเยอะด้วยนะฮะ
<laughs> ขอกันมาเยอะๆนะฮะ
ถ้าเกิดอีกนิดนึงนี่จะไปถึงขั้นไลน์แล้วนะ
น่าไลน์เล่นไลน์นะฮะ
<laughs> จะบอกไลน์ WhatsApp ไปหมดเลยนะครับอ่ะมาถึงตอนนี้สุดท้ายแล้วนะฮะ
ครับ
อยากให้เต๋านะครับ ฝากถึงอะไรถึงชาว Seed หน่อยฮะ ฝากผลงานเต็มที่เลยครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับซาวซีด
ชาว Seed อ่าอ่า
ซาวซีดอีสานแตกแล้วผม
มาเลย
ขอเชิญชวนนะครับเนี่ยซาวซีดทั้งหลายนะครับมาฟังเพลงฟังเพลง
<laughs> เออ ฟังเพลง
มาฟังเพลงของผมนะครับอยาก
ครับ
จะมาไหมนะฮะหรือภาษาอีสานอยากจะมาบ่นี่มากับมากับเต๋าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม อ่า เออ นะฮะ อ่ะ สุดท้ายแล้วต้องขอบคุณด้วยนะฮะ กับเต๋าเศรษฐพงศ์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่อ้นครับขอบคุณมากครับฝากด้วยนะ
อ่ะ จะเป็นดีเจเปิดเข้าเพลงตัวเองไหมส่งเข้าเลยอ่ะ
โอ้ เอ้ยจริงเหรอ
เออ เอาเลย เอาเลย มา มา มา
ทำไงอ่ะ
อ่ะ พูดเลย พูดใส่ไมค์เลยฮะ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเต๋านะครับที่คลื่นคลื่น Seed นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับผมก็วันนี้จะมาเปิดเพลงนะครับเพราะๆสไตล์เต๋าๆนะฮะมีเดียมร็อกนะครับผมอยากจะมาไหมนะฮะไปฟังกันเลยครับ
เอาละครับผมจบไปนะฮะเช้าจากสครับนั่นเองฮะ
ครับผม แล้วก็
ปากว่างด้วย
อ่า เป็นหนึ่งซิงเกิลใหม่นะฮะ ของพี่ไอซ์รันยูนะครับ
ครับ รวมไปถึงเมื่อกี้เพิ่งสัมภาษณ์กันไปหยกๆเลย
สดๆร้อนๆเลย
โอ้โหนะฮะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะของหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับ
ใช่แล้ว
หรือว่าเต๋า AF8 นั่นเองครับ
อยากจะมาไหม
อืม
believe me นะครับอ้าวสำหรับตอนนี้ครับเดี๋ยวอยู่กับเราต่อยาวๆฮะจนถึงห้าโมงเย็นแน่นอนสำหรับวันนี้
ครับ
นะฮะและอย่าลืมว่าใครที่อยากฟังเพลงไหนส่งมาได้ทาง สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า
ครับผม
นะฮะรวมไปถึงทาง Facebook ของเราก็สแลปไปได้เลยฮะ I am Seed นั่นเอง
ครับผม หรือว่าหลังไมค์ก็ได้นะ โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสาม ครับ
เอาว่าเดี๋ยวหลังสปอตฮะเรามีหนึ่งเพลงจากหนุ่มชินชินวุฒิกับเพลงอ่ากับเพลงที่ชื่อว่า
ความจำเสื่อม
ความจำเสื่อม เควมเลย
เอาละครับมาถึงช่วงนี้บ้างดีกว่านะฮะช่วง Seed Hula Hook นะครับง่ายๆเลยนะฮะกับตุลาคมนี้กับ Seed Eco Speaker นะฮะเป็น Seed Collection สุดเจ๋งเลยนะครับที่จะเนรมิตนะฮะขวดน้ำให้กลายเป็นลำโพงนะครับง่ายๆคุณแค่หาอุปกรณ์นะครับ Music Player ต่างๆเสียบต่อเข้าไปได้เลยคุณก็จะสามารถฟังเพลงได้เลยนะฮะง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผมกติกาง่ายๆฮะเหมือนเดิมฟังให้ดีและตอบให้ถูก
อืม
I'm not a girl.
โอ้โหเพลงนี้ผมชอบท่อนนี้มาก
ตอนไหนครับ
I'm not a girl
ผมว่าคุณคุณชอบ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 ท่อนหลังมากกว่าถึง ขั้นพูดไม่ออกเลย
not yet a woman
เออนะฮะอ่ะง่ายๆเลยนะทายมาว่าคนร้องเพลงนี้คือใครนะครับที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับถ้าเกิดว่าสายหน้าไมค์ของเราตอบไม่ถูกนะฮะของรางวัลประจำเดือนนะครับจะถูกยกมอบไปให้กับ เอส เอ็ม เอส แรกที่ส่งเข้ามา สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า ครับผม
จะว่าไปเพลงนี้นะ
อืม
ผู้ชายร้องนี่จะฮามาก
เหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
เออ
ฉันก็ไม่เคยมีอะไร
คุณจะแปลอย่างนั้นทำไมเล่าแหม่แปลอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนนะฮะเออ
อ้าวมาใครตอบได้หยิบโทรศัพท์โทรเลยศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามครับ
ครับมารับสายหน้าไมค์กันดีกว่านะฮะโอ้โหชื่อเหมือนผมเลยสวัสดีครับคุณอ้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอ้นจริงๆอะฮะ
ค่ะจริงค่ะ
อ่า ชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ชื่อจันจิราค่ะ
อ๋อ
อ่านะครับอ่ะวันนี้คุณอ้นมั่นใจหรือเปล่าเหมือนพูดกับตัวเองไงไม่รู้
คิดว่ามั่นใจค่ะ เพราะว่าเพลงนี้รู้สึกว่าชอบมาก
เป็นเพลงในวัยของคุณอ้นเลยนะฮะ
อ่า ครับ
ว้ายไม่ใช่
อื
เออ
ม
ตอนฟังยังอยู่อนุบาลเลยค่ะเนี่ย
เหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเสียงแล้วไม่น่าใช่นะ
ถ้าจะ ถ้าจะนานขนาดนั้นนะฮะอ่ะถ้าเกิดมั่นใจงั้นตอบมาเลยดีกว่าครับ
โอ้โห
บิทนีย์สเปียร์ค่ะ
อ่าถูกต้องเลย
เย้
เป็นเพลงที่โอ้โหมิวสิกวิดีโอผมดูแล้วก็
อืม
เจ๋งดีนะไปร้องกันบนภูเขา
อืม อืม
เซ็กซี่มากค่ะ
เซ็กซี่โชว์สะดือนิดๆนะฮะ
อ่า คุณมองภูเขาหรือเปล่า
ถามว่าผมมองภูเขาไหม
เออ
ผมมอง
นั่นไงชัดเลย
ผมมองสะดือบิทนี่นานกว่าภูเขานิดนึง
อ่า นะครับอ่าดีใจด้วยนะฮะคุณอ้นนะครับรับไปเลยนะฮะกับ Seed Echo Speaker นะฮะ
ค่ะ
Eco Speaker ขออภัยมามา Echo อะไรล่ะนะครับขอบคุณมากนะครับติดต่อรับของรางวัลหลังไมค์เลยนะฮะ
ถูกต้องนะฮะก็หลายๆคนคงจะจำได้แหละนะฮะถ้าใครที่เกิดในช่วงแบบว่าบริตนี่กำลังปกติอยู่
อืม กำลังปกติ
จริง
ตอนนี้เป็นไงครับเป็นเทพแล้วเหรอ
ตอนนี้เห็นเขาว่ามีคนบอกว่าผมเออมีคนบอกนะว่ากลับมาผอมอีกแล้วผมไม่ได้ติดตาม
อ่า ตอนนี้มันค่อนข้างจะแปลกนะอ่าวงการเพลงของฝรั่งตอนนี้ทางด้านของ Lady Gaga
อืม
ก็ฉุขึ้นมาเลย
อ๋อเรื่องฉุนี่ผมว่าปกติของ
เห็นไหม อ่า
ศิลปินเมืองนอกคุณรู้ไหม
ครับ
อย่างผมเคยเห็นคนหนึ่งเอ่อ น้องสาวของไมเคิลแจ็คสันนะเจเน็ต
อ่าอ่า
เจเน็ตแจ็คสันเนี่ย
ครับ
โอ้โห
อืม
จากแบบว่าหุ่นเซ็กซี่เลยนะ
เซ็กซี่
ผ่านไปแป๊บเดียวถ่ายรูปมาอีกทีนี่แบบ
อ่า เพล
ร้อยกิโล up อ่ะ
ใช่ไหม
ผมว่าร้อยกิโล up จริงแต่แป๊บเดียวฮะ
เออ แป๊บเดียว
กลับมาผอมเหมือนเดิม
เขามีวินัยของพวกนี้
เขามีแบบเทรนเนอร์เขาจ้างกันทีเต็มที่มีวินัยที่จะลด
ครับ อืม ถูกต้อง
อะไรอย่างนี้ไง
นะครับอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของงานด้วยการโชว์อะไรหลายอย่างมันก็ต้องใช้การเคลื่อนไหว movement
อ่า
ร่างกายที่ต้องแข็งแรงแต่เขา
เรื่องเรื่องบอกถ้าไม่ผอมคุณไม่ได้ตังค์แค่นั้นแหละ
นั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆประมาณนั้นแหละ
อ้าวโอเคมาตอนนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับ
<laughs> ครับผม
True Move H นะครับ
I'm not a girl.
ขอบคุณบิทนี่ที่มาร้องให้ฟังอีกหนึ่งทีด้วยฮะขอบคุณครับ
อ่า <laughs>
Seed Hula Hoop.
เอาละครับผมกลับมาซีกันต่อนะฮะกับเราสองคนนะฮะสำหรับชั่วโมงนี้นั่นเอง
ครับผม
ชั่วโมงที่สองแล้วนะฮะซีกันต่อแน่นอน
ครับผมทีนี้มีเพลงที่คุณผู้ฟังชาว Seed นะฮะเลือกมาเต็มเลยนะครับจากซีหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้าด้วย
อืม ถูกต้องหนึ่งเพลงนี้จาก Singular นะถือว่าเป็นเพลงเปิดของพวกเขาเลย
อ่า
ยี่สิบสี่ เซเว่น นั่นเองนะฮะ
ครับผมมีเพลงจากน้องนทด้วยพนายังกูลนะฮะเธอคิดยังไงกัน
รวมไปถึง
เพลงนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะเพิ่งปล่อยมาใหม่ด้วย
ครับ ใช่ แล้วก็รวมไปถึงดาวเสาร์จากลุลา
ครับ
อย่าลืมว่าสำหรับชั่วโมงนี้ชาว Seed อยากฟังเพลงไหนก็ส่งมาบอกกันได้ฮะ
ครับ ซีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับมาถึงช่วงนี้นะฮะกับช่วง Seed Block Film นะครับซึ่งเราก็จะมาอัปเดตนะฮะกับหนังดังนะครับซึ่งเคยฉายมาแล้วนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เขาจะกลับมาทำใหม่
ใช่นะฮะก็เคยเราเคยพูดกันแล้วครั้งหนึ่ง
นะครับ อืม
นะฮะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนังของ Marvel
Marvel
ซึ่งทาง Fox เนี่ยนะฮะเหมือนได้มาขอทำสัญญาครับว่าจะนำไปสร้าง
อ่า
แต่ว่าเกิดปัญหาครับที่ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถสร้างเสร็จตามสัญญานะฮะ
ครับ อืม
ที่สำคัญนะเขาบอกว่าทาง Fox เนี่ยเคยไปติดต่อนะครับหนุ่มเบนเอฟเฟล็ก
โอ้โห
ซึ่งห่างหายจากการเป็นนักแสดงไปนานเพราะว่าไปทำอยู่เบื้องหลังเป็นผู้กำกับอะไรอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
ไปทาบทามให้กลับมาเล่นซึ่งโอกาสนี้ผมบอกเลยว่ามันมีน้อยมากๆนะ
อืม อ่า
หนึ่งหุ่นของเขา
ถูกต้อง
นะฮะ
เออ
ก็ต้องกลับมาฟิตกันเหมือนเดิม
ไปละ ครับ
แต่หนังภาคแรกผมว่าถือว่าโอเคนะ
โอเค
แต่ตอนนี้ฮะเกิดปัญหาที่
อืม
Fox แล้วเพราะว่านะฮะไม่สามารถสร้างตามที่ทำสัญญา
ครับ เสร็จทันเวลา ครับ
นะฮะก็เลยต้องคืนครับ Daredevil ให้กับทาง
อืม
Marvel นั่นเอง
ครับผมแต่ว่าเราเองก็คงต้องก็อยากอยากเห็นอีกครั้งหนึ่งแหละนะครับก็หวังว่าทางด้าน Marvel จะสามารถทำกลับมานะครับฉบับใหม่นะฮะกลับมาได้เสร็จทันสมบูรณ์
ต้องถามว่า Daredevil เนี่ยภาคแรกประสบความสำเร็จขนาดไหนดีกว่าเพราะจากที่ผมคิดนะ
อืม อ่า ครับผม
หนึ่งแหละเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของคู่รักฮะ
เออ นะฮะ
รักกันไปเลยสำหรับเบนแอฟเฟล็กนั่นเอง
เออ นะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจากเรื่องของประสบความสำเร็จเนี่ย จริงๆ เรื่องของอ่าการ์ตูนในมาเวลนะครับ แต่ละแต่เรื่องที่ทำออกมาเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จกันเยอะนะ
ใช่ไง
เออ
มันมีอีกหลายตัวที่น่าจะทำใหม่อย่าง
ครับ
Daredevil เนี่ยผมว่าก็เท่นะ แต่ผมว่ามีหลายอย่างที่ทำให้คนอาจจะแบบเฉยๆ
อืม อืม
หนึ่งแหละพระเอกหล่อแต่ตาบอดงี้
อ่ะ
นะฮะ พลังก็คือไม่มีอะไรมาก
ครับ
คล้ายๆแบทแมนด้วยชุดนะฮะ
เออ
ก็คือใช้พลังความสามารถของตัวเอง
อืม
นั่นแหละฮะ เลยทำให้ผมว่ามีอีกหลายตัวนะ
อ่า
สร้างตัวอื่นก็ได้
เออ <laughs> นะครับ อ้าว ไม่เป็นไรแล้วกันให้โอมีอะไรอัปเดตนะฮะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตที่นี่เลยนะครับ ที่ Seed Box of Film ครับ มาถึงช่วงนี้นะฮะกับอีกกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะกับ Seed Lady นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เดินทางมาถึงครั้งที่ ยี่สิบเก้า แล้ว เร็วเหลือเกินนะครับ สำหรับคำใบ้ครั้งนี้นะฮะ เป็นอุปกรณ์นะครับที่ทางทีมงานเตรียมมาให้กับเราดีเจนะฮะ ให้เราเดากันด้วยนะครับ ให้มาร่วมสนุกด้วยกันอีกด้วยนะฮะ มันคือ เอ่อสี
ปากกาลูกลื่นสีฮะ
ปากกาลูกลื่นสี
ซึ่งผมไม่เข้าใจจริงๆว่ามันคืออะไร ผมไม่รู้จะ
อืม
ตอบยังไง ไม่รู้จะเดายังไงละ
เออ มีสิบแท่งด้วยกัน
มีหลายสีเหรอ
น่า
หลายสี
รังสรรค์หรือเปล่า
หลากสี คนบ้ารังสรรค์
นาย นายรังสรรค์
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Seed Lady มันนายรังสรรค์
เออ เอ้า เขาอาจจะเป็น lady ณปัจจุบันก็ได้
โอ้โห ไม่ปวดหัวแล้วครับอย่างนั้น
<laughs> นะฮะ เอ้า ยากเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณฟังชาว Seed นะครับ เดาออกหรือว่าพอจะทายกันออกนะฮะ ส่งคำทายได้เล่นเลยนะฮะ ทาง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ มาร่วมสนุกกันแล้วก็ติดตามให้ดีนะฮะ ว่า Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้จะเป็นใครนะครับ ที่นี่เลยนะฮะ ที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับ ช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะฮะกับ Citra Nulish Radiance ครับผม มาถึงช่วงนี้นะฮะกับช่วง Music Lexo Scene นะครับ วันนี้ผมมีศิลปินอีกหนึ่งเบอร์นะฮะ จากสหภาพดนตรีมาฝากชาว Seed กันนะครับ กับหนึ่งหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนะฮะ ต้องแอนเจนี่นะครับ ศิลปินที่มียอดวิวหลักล้านนะครับ จาก YouTube อีกด้วย
ครับผมเปิดตัวด้วยเพลงนี้เลยนะ สักวันที่ฉันมีเธอนะฮะ
อืม
เพลงของคนที่เชื่อมั่นศรัทธา ว่าคนที่เกิดมาเพื่อเราเนี่ยมีอยู่จริงฮะ
อ่า
ต่างคนก็ต่างรอคอยตามหาแล้วก็มั่นใจว่าสักวันเนี่ยต้องเจอ
ครับ
ใครยังไม่เจอก็ลองฟังเพลงนี้ดูครับ สักวันที่ฉันมีเธอจะ ต้องแอนเจนนี่ครับ
ครับผม ส่วนใครนะฮะที่อยากให้มีเพลงของตัวเองเปิดแบบนี้นะฮะ ง่ายๆเลยส่งผลงานเพลง โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะฮะ เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ seed radio เก้าเจ็ดห้า at gmail dot com นะครับ ในช่วงนี้ของ Music Lexo Seed นะครับ ส่วนชั่วโมงหน้านะฮะ ผมขอสองสายหน้าไมค์นะครับ ที่ ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสาม นะครับ ในชั่วโมงของ Seed U List นะฮะ อยากฟังเพลงอะไร อยากประชาสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของคุณนะครับ ส่งโทรเข้ามาเลยฮะ ที่ ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสาม ครับ กลับมาแล้วนะฮะกับชั่วโมงสุดท้ายของพวกเราสองคนนะครับ ดีเจโอแล้วก็ดีเจเดนะฮะในชั่วโมงของ Seed You Listen เองครับ
ครับผมมาสายแรกของเราคุณฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อ้นพี่เดย์
สวัสดีครับคุณฝนนี่เรียนอยู่มเอ่อมเกษตรนะฮะ
อ่า วัน
ค่ะตอนนี้เรียนโทอยู่ก็จบจบแล้วก็ต่อโทเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
จบแล้วก็ต่อโทเลยนะ
ค่ะ
อ่าไม่ทราบว่าตอนนี้เรียนเกี่ยวกับด้านอะไรครับผม
ครับผม
เรียนศึกษาค่ะ
อืมนะฮะ
ศึกษาศาสตร์
ครับนะครับ
ศึกษาศาสตร์นี่คืออะไรฮะ
ก็เอ่อวิชาสอนนะคะเรียนคณิตศาสตร์
อืม
อ๋อ
อืมนะฮะอ่ะ
จบไปเป็น
คุณครู
คุณครูอย่างนี้เหรอ
ค่ะใช่ใช่ตอนนี้ก็ติวเตอร์อยู่ด้วยค่ะ
อ๋อ
นะครับ จะได้คุณครูคนใหม่หนึ่งคนแล้วนะฮะอ่ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้คุณฝนอยากฟังเพลงอะไรครับ
เพลงของเพื่อนพี่อ้นเลยคนนี้เลย
อ๋อครับ
<laughs> เพลงจักรวาลค่ะของต้นค่ะ
อ่ะ ต้นธนสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
เป็นซิงเกิลแรกของเขาด้วยไอ้ซิงเกิลที่สองแล้วสินะครับ
ซิงเกิลที่สอง
ครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีคุณครูฝนด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ อืม
ขอบคุณมากอีกหนึ่งสายฮะผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าปึกหรือเปล่า
ปิ๊ก
ปิ๊กหรือปึก คุณปิ๊ก
ค่ะ
คุณปิ๊กกำลังหัวเราะอยู่เลย
คุณปิ๊กใช่ไหม
ค่ะ
มันมีสระอึมาผมเลยแบบว่าปึกหรือเปล่า
<laughs> เออ อ่ะสวัสดีครับคุณปิ๊ก
ยิงให้ตายเลยคนเขียนชื่อ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานค่ะ
ทำงานอยู่เลยนะฮะยังเรียนอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ อ๋อ เรียนจบแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วที่ไหน
จบมาจากมนเรศวร
จบ
เออ
ใช่ไหมอ่า
ค่ะ
อ่า
โอเคทีมงานเราเขียนถูก
<laughs>
<laughs> อ้าวเมื่อกี้เห็น สายแรกคุณฝนนี่ขอเพลงเพื่อนดีเจต้นเออดีเจอ้นไปแล้ว
ฮะ
นะฮะคุณปิ๊ก ขอเพลงแฟนผมใช่ไหมฮะ
ไว้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ให้พี่เดย์ก็ได้ค่ะ
อ่า
คือเราเป็นแฟนเขาข้างเดียวนะฮะ
<laughs> สิบสองคนเลยเหรอครับ
ฮะ
สิบสองคนเลยเหรอ
โอ้ยสามคนผมก็รักตายแล้ว
นั่นนั่นนั่นน่ะ
ขอเพลงของ
ของเกอร์เจนค่ะ
นี่
อืม
เพลงนี้ชื่อว่า
ปาปารัสซี่ค่ะ
อืม
อืมนะฮะอ่ะยังไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
คุณปิ๊กครับผมถามหน่อยคุณปิ๊ก
ค่ะ ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรฮะ
อืม
เอ่อ เป็นธุรการฝ่ายขายค่ะ
โอ้โหเกี่ยวกับการเงินใช่ไหมแบบนี้
อืม
ฮะฮัลโหลใช่ไหมโอ
ค่ะ
<laughs>
เคงั้นอย่าลืม ส่งเงินมาให้พวกเราด้วยนะฮะ
อืม <laughs> อ่ะขอบคุณมากนะครับคุณปิ๊ก
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับออกแนวว่าตอนนี้ต้องรีบวาง
ครับ เออ
นะฮะหัวหน้าตามแล้ว
ตามแล้ว
เงินฉันอยู่ไหนเนี่ยฮะ
หายไปไหนอ่านะฮะอ่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเปิดให้นะฮะทั้งสองเพลงเลยจากวานจากคุณต้น
ครับ
แล้วก็ปาปารัสซี่จาก Girl Generation ด้วยนะฮะอย่าลืมว่าอยากฟังเพลงไหนในชั่วโมงนี้
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ถูกต้องตอนนี้ผมขอพูดเรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้ไปตั้งแต่เช้าแล้วมีคนส่งมาให้ในไลน์
อืม
นะฮะบอกว่ามีฮะเหมือนแบบว่าคนมีเงินนะฮะของประเทศไทยนั่นแหละ จะจัดอยากจะจัดมากเลย
อ๋อ ไฟยิ่งใหญ่
โอ้ก็ต่อยกันได้นะฮะ
มันคนละแนวกันเลยนะ
ระหว่างบัวขาวนะ
อืม
คุณบัวขาวปอมุกของเรา
ครับ
นะฮะปะทะกับนี่เลย
ปาเกียว
โอ้โหแดนนี่ปาเกียวแมนนี่แมนนี่ไม่ใช่แดนนี่
นั่นสิ แมนนี่ปาเกียวแดนนี่
แมนนี่ แมนนี่ปาเกียว
ครับ
ความสูงก็ต่างแล้วมวยมันก็ต่างต่อยกันไงอ่ะ
อืม นั่นสิคุณบัวขาวส่วนใหญ่จะเน้นทางด้านอ่าความแรงของขา
โอ้เตะมาที
โอ้โห
ม้ามแตกได้เลย
ประมาณนั้นเลย
ครับผม
นะฮะส่วนแมนนี่ปาเกียวนี่จะเป็นมวยอารมณ์ประมาณว่ามวยมวยเร็วอ่ะ จะเป็นถ้าเกิดนึกถึงเขาเขาเคยเทียบถึงขั้นอ่า อ่าเขาเรียกอะไรอะ
ใครอะอาลีเหรอ
อาลีเออโหคิดนานเกิน
อ๋อ
จะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามวยชั้นเชิง
เออ
นะฮะมันดูคนละคนละทรงมวยกันเลย
ไม่แต่ ผมว่านะ ไม่มีทางหรอกใครก็จะมาต่อยกันได้ไง
อืม
ถ้าต่อยจริงๆผมว่าอย่างน้อยเอ่อคุณบัวขาวก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรมวยต่อยอย่างเดียวไม่มีเตะ
มวยสากล
มวยสากล
ครับ
นะฮะก็ดูลำบากไป
เออ <laughs> ก็รอดูแล้วกัน
อืมแต่ถ้ามีก็ดีฮะคงจะเป็นมวยคู่เอกที่น่าดูแล้วคนดูกันเพียบแน่นอน
นะฮะก็ไม่แน่เหมือนกัน ครับ เพราะว่าอย่างหนึ่ง คือเขาพยายามจะผลักดันอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่ามวยอ่ามวยสากลระดับโลกเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟต์เดียวอ่ะถ้าเกิดคุณสามารถสร้างชื่อเสียงได้อะคุณจะกลายเป็นคนดังเลย
อืม
นะฮะก็ไม่แน่เหมือนกันก็ถือว่าจะเป็นหนึ่งในการสนับสนุนที่ดี
ว่าแต่ว่าสองคนนี้ยังดังไม่พออีกนะ
ก็เขาอาจจะให้ก้าวสู่ระดับโลกไง
เราจัดบ้างไหม เราจัดมวยเลยสากล
เออครับ
เดต่อยกับอ้น
โอ้ มันสากลตรงไหน
กลางห้องน้ำโลกอะไรอย่างงี้
เอออ๋อห้องน้ำโลกนะฮะเออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเปิดให้นะฮะเรื่องของเราก็เดี๋ยวเอามาให้อีกละกันยังไงอย่าลืมว่าอยากฟังเพลงไหนส่งมาหาเราสองคนได้กับดีเจเดและดีเจอ้นครับ
ครับ อืม ครับ และนี่เพิ่งจบไปนะฮะหนึ่งผลงานเพลงจาก The Years นะครับระหว่างขับรถนะฮะมีเพลงจากพี่จีนกับสดิตด้วยกับรักสนุกนะครับ
ครับผม รวมไปถึงนะฮะอีกหลากหลายเพลงที่ขอนเข้ามาเอ้า เวลาเหลืออยู่ฮะหยิบโทรศัพท์โทรมาขอเพลงกันหน้าไมค์ตอนนี้เลยดีกว่าที่ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม
กลับมา Seed You List นะฮะในชั่วโมงสุดในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายกันต่อนะครับตอนนี้ส่งสายน้ำไมของเราก็พร้อมแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับคุณนุกนิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับถ้าตอนนี้อืม
นั่งเล่น Facebook ค่ะ
นั่งเล่น Facebook นะฮะผมเองก็กำลังเล่นอยู่เลย นะครับมีการ พูดคุยนะฮะกับแฟนคลับชาว Seed อยู่ด้วยนะครับ อ้าววันนี้คุณนุกนิกอยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
ทำทำไมต้องเธอค่ะของ Instinct
ทำไมต้องเธอของอินสตรีมีรอเรือมาด้วยนะ
อินสตริง
อ๋อลืม
เออนะครับอ่ะคุณนุกนิกฮะขอถามนิดนึงดีกว่านะครับตอนนี้คุณนุกนิกยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
เรียนอยู่มหาลัยรามค่ะ
รามคำแหงใกล้ๆนี้เองนะครับ
อะไรนะคะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงสอบใช่ไหมฮะ
ช่วงสอบค่ะ
อ่าตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
โอ๊ยอะไรนะคะ
อ๋อ
เตรียมตัวสอบยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็อ่านหนังสืออะค่ะ เพราะว่าต้องอ่านหนังสือหนักมากค่ะ มหาลัยราม
อืมนะฮะยังไงเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
โอเคนะฮะขอบคุณคุณนุ๊กนิกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเสียงคุณไม่ดีหรือหูเขาไม่ค่อยดี
ผมว่าผมพูดติดไมค์แล้วนะ <laughs> อ่าไม่เป็นไรมาอีกสายเลยดีกว่า
มา สวัสดีครับคุณสตางค์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณสตางค์ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังค้นอะไรอยู่เปล่าฮะ
เปล่าค่ะ
อ่ะคุณสตางค์ครับวันนี้อยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
วันติงค่ะ
One Thing จาก One Direction นะครับ
ค่ะ
อืมอ่ะขอย้อนหน่อยดีกว่าตอนนี้คุณสตางค์ยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
เรียนอยู่ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
เตรียมน้อมค่ะ
เตรียมน้อมนะฮะ
โอ้ มอะไรฮะ
อืม
มสามค่ะ
มสาม
อืม
นะฮะเด็กมสามนี่ทำอะไรกันบ้างครับนอกจากเรียนหนังสือผมอยากรู้ช่วงนี้
ก็ เรียนพิเศษค่ะ
โอ้โห เนี่ย
เออ
ดูดีเลย
ฮะ
นอกจากเรียนหนังสือเราต้องเรียนพิเศษ
อ่ะถ้าเกิดย้อนกลับไปคุณอยู่มสามคุณทำอะไรฮะนอกจากเรียนหนังสือฮะ
มสามฮะผมก็เข้าเอ่อกีฬาฮะเข้าชมรมต่างๆ
เออ อ่า ชมรมอะไร
ชมรม ปั่นแปะอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> โอ้โหถ้าย้อน
ไม่มี
รู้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 เวลรู้อายุเลยนะเนี่ย
ก็ผมอายุเท่านี้ก็บอกแล้วอายุยี่สิบห้า
อ่ะจ้ะจ้ะ เออนะฮะอ่ะ
อ่ะ ขอบคุณคุณสตังค์นะฮะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ครับ
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะ
อืม
มสามคุณทำอะไรอ่ะ
โห มสามอะฮะ
ครับผมผมกำลังย้อนเหมือนกันนะผมนั่งนึกอยู่ว่าผมทำอะไร
ผมก็อยู่ ผมก็อยู่ เออผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันมสามนี่อยู่ในช่วงที่กำลังเครียดในเรื่องของการ เลือกสาย
เครียดเลยฮะ
เฮ้ยที่บ้านผมเครียด
คุณเครียดหรือที่บ้านคุณเครียด
ที่บ้านคุณผมเครียดแต่ว่าผมมันไม่เครียด คือผมพยายามจะไม่เครียดแล้วไง
ผมเนี่ยนะมสามเนี่ยเป็นชีวิตที่เปิดโลกกว้างใหม่
อืม
เพราะเป็นช่วงที่ผมย้ายจากโรงเรียนหนึ่งมาอีกโรงเรียนหนึ่ง
ครับ
นะฮะผมเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยนะฮะตอนมหนึ่งมสองแล้วก็ย้ายมาอีกโรงเรียนตอนมสาม
อ่า
ซึ่งคุณแม่ผมเนี่ยนะฮะให้ผมไปเรียนที่โรงเรียนเขามันมีแค่มหนึ่งถึงสาม
อืม
พอมสี่เอาแล้วครับหาเรื่องต้องหาที่เรียนใหม่
อ่า
เหนื่อยกันเลยทีเดียว
ลำบากกันเลย
พงเพื่อนต้องมาหากันใหม่
เฮ้ยจะได้รู้จักคนเยอะขึ้นไงฮะ
กลายว่าตอนนี้คนเยอะมากฮะ
อ่า
โรงเรียนผมย้ายมาตอนมสามนี่เปิดโลกทัศน์ใหม่เลยฮะ
ครับ
จากแต่งตัวเด็กเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ
อืม
มาเจอเพื่อนบางคนก็สอนผมแต่งตัวดีเลยฮะ
ครับดียังไงครับ
นะฮะเอาเสื้อไว้ในนอกกางเกงบ้าง
นั่นดีเหรอครับ
ถุงเท้าก็เปลี่ยนบ้าง
เออ
เหยียบส้นเป็นตอนมสามนะฮะ
อ่านะฮะโอ้โหถือว่าครบสูตรของโรงเรียน
จริงๆสมัยก่อนตอนมหนึ่งเนี่ยผมเป็นเด็กเรียบร้อยมาก
อืม เรียบร้อยยังไงครับ
นะฮะโอ้โหเหมือนผ้าที่พับไว้แต่ตอนมสามเนี่ยเหมือนมีใครมาเตะผ้าฮะ
อ่า ครับ ตัวคุณตัวคุณเตะเองหรือเปล่า
กระจายเลย
<laughs> เออแต่ว่า
เราจะไปโทษเพื่อน
ถือว่าเป็นเป็นเทรนด์ของผู้ชายนะมปลายส่วนใหญ่จะต้องเป็นการเหยียบส้น
ครับผม อ่า
เออเหยียบส้นแล้วก็เอาชายเสื้อออกมา
ผมเนี่ยวะผมว่านะการเหยียบส้นเนี่ยบางทีมันก็เข้าใจว่าขี้เกียจ
อืม
นะฮะรองเท้าผ้าใบเนี่ยเหยียบไปไม่เป็นไรแต่ผมเห็นผมไม่ได้ว่านะ
ครับ อืมอืม
รองเท้าหนังเหยียบส้นกันเลยเลยฮะ
นั่นสิ
นะฮะผมว่ามันดูตลกนะ
ดูเสียหนังนะ
ใส่แบบเต็มๆไปเลยดีกว่าไม่ต้องเหยียบส้นหรอกนะ
เออ นะครับ
ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขายังเป็นกันอยู่หรือเปล่า
ยังมีเทรนด์นี้ด้วยการตัดกางเกงขาสั้น
เทรนไหนวะเนี่ย
เคยเห็นเปล่า
ตัดกางเกงใหม่เพื่อให้มันสั้น
ใช่
อ๋อคุณเป็นหนึ่งในนั้น
ไม่ผมโคตรยาว ยาวมาก
จะพูดทำไม
<laughs> ยาวมากนะฮะตอนนั้นยังเป็นเด็กเรียนอยู่เลย
ไม่ถ้าตัดสั้นๆนี่บางโรงเรียนเขามีกฎไง
มีกฎฮะโรงเรียนผมก็มี
อ่า
นะครับ
กฎเขามีไว้แหกเขามีไว้แตก นั่นไง
ชัดเลยนะฮะโต
ทันหรือเปล่าเพลงนี้
ทันดิเคยได้ยินนะฮะ
เอออ้าวโอเคยังไงตอนนี้เราเปิดให้แน่นอนทั้งสองเพลงนะฮะอย่าลืมว่าอยากฟังเพลงไหนส่งมาหาเราสองคนเดี๋ยวจัดให้ครับ
ครับผม ครับ
If You Don't นั่นเองนะฮะจากพี่โก้มิสเตอร์แซกแมน
featuring กับ Mariam บี ไฟว์ ด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้ฟังเพลงไปเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โห เสียงแบบสุดยอดจริงนะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้เวลาของเราสองคนคงจะหมดแล้วแต่เดี๋ยวกลับมาเจอผมใหม่นะฮะตอนสองทุ่มกับดีเจตะ
ครับในช่วง Seed Nationwide นะครับ
ถูกต้อง
ส่วนวันนี้พวกเราสองคนนะ ดีเจอ้นแล้วก็ ดีเจเดขอลาไปช่วงนี้ก่อนนะครับ
ครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ